มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เปิดภาพชัดๆ พลอย ภัทรากร ทำเอาฮือฮาในโลกออนไลน์นะคะ เมื่อพิธีกรชื่อดังอย่างบอยวันบันเทิงนั้นได้กล่าวว่า พระเอกหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์และก็เบลล่าราณีได้ยุติความสัมพันธ์รักที่ยาวนานกว่า เก้า ปีค่ะ โดยเบลล่าเองได้ออกมาเปิดใจเรื่องนี้ได้บอกว่าอย่างที่ทุกคนรู้ว่าเราสองคนศึกษาดูใจกันมานานกว่า เก้า ปี แต่เมื่อมุมมองไม่เหมือนกันก็ตกลงปรึกษากันว่าจะเป็นพี่น้องกัน ปรับสถานะเป็นพี่น้องที่ห่วงใยกันเท่านั้นค่ะ ส่วนประเด็นมือที่สาม ยืนยันว่าณตอนที่คุยกับเวียร์ เพื่อลดสถานะคนรักมาเป็นพี่น้องที่ห่วงใย ไม่มีเรื่องของมือที่สามอย่างแน่นอนค่ะ เมื่อถามว่าทำไมเข้มแข็งแบบนี้ เจ้าตัวบอกว่าเลิกกันด้วยความเข้าใจ แล้วก็ครอบครัวก็ให้กำลังใจทำให้ตนเองเข้มแข็ง ขอขอบคุณแฟนคลับที่ส่งกำลังใจมาให้ ล่าสุดนะคะ พลอย ภัทรากรก็ถูกจับตามองอย่างมาก หลังชาวเน็ตได้มีการขุดโพสต์เก่าของเวียร์ ศุกลวัฒน์นะคะ ที่เคยโพสต์ไปเมื่อไม่นานมานี้ พร้อมแท็กหาสาวพลอย ทำเอาชาวเน็ตจับมาโยงว่าเป็นสาเหตุทำให้เวียร์แล้วก็เบลล่าเลิกกันจริงหรือไม่ค่ะ รวมถึงได้มีการพูดคุยในรายการเพจมันบันเทิงนะคะ ซึ่งเป็นคลิปที่สาวพลอยนั้นเล่นกับหมาคล้ายหมาของหนุ่มเวียร์ พร้อมกับตั้งคำถามว่าหมาตัวนี้คือคนเข้าใจว่าเป็นหมาของเวียร์ แต่ทำไมพลอยไปวิ่งเล่นตาม แล้วทำไมพลอยไปอยู่บนที่นอน แล้วมีหมาตัวนี้อยู่ในห้อง แล้วนี่คือห้องของใคร อย่างไรก็ตามนะคะ น้องหมาตัวนี้อาจจะเป็นน้องหมาของพลอยเองก็ได้ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ